สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทดสอบ skill นะครับ ลุงเอบิสุนะครับ SP กันว่าลุงเนี่ย เวลาใช้จริงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมา test กันนะฮะว่า skill พี่แก ดีไหมนะครับลองหลังจากลองอ่านมาแล้ว
光の加護を求めし者その思い
นะครับ โอ้เขาทีมนี้มาให้เลยเหรอ
聞き届けた。
ทีมอะไรอ่ะ โอ้โห เป็นทีม2ตัว เอาจริงเหรอ เอาลุงมา2ตัว test ทีมแบบนี้เลยเหรอ เป็นการ test ทีมที่แปลกมากเลยนะ ปกติจะไม่เคยแบบมีคู่กันมาแบบนี้เลยนะ น่าสนใจครับ สมมุติลอง skill บึ้มไปก่อน ปึ๊บ อ๋อสองตัวนี้จะลิงก์กันเอง ปึ๊บ
私が守りましょう。
แล้วไงต่อ อันนี้ก็ เอามิตามะให้ ปึ๊บ
みんなの願いは
แล้วลุงก็หลับ
私が守る。
ส่วนลุงตัวนี้ก็ เอามิตามะให้ อ๋อ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นมี2มิตามะ โอเค ไหนลอง skill ดูหน่อยว่าเป็นยังไงครับ แรงไหม
世界を守り抜きましょう。
ตัวนี้ก็จะมี2มิตามะ อ๋อ คือจะให้แค่มิตามะ แล้วลุงก็หลับไป เหมือนแบบ เหมือนไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ปึ๊บ โอเค อ๋อ ก็คือจะให้มิตามะรัต มิตามะรัต เขาเรียกว่าอะไร ให้แค่1 turn ก็คือถ้าเรามี2ตัว คือแจกมิตามะได้2ตัวเลย ไม่ทับซ้อนกันด้วย ไหนลอง ผมจะให้ตัวนี้แค่ตัวเดียวดูนะ อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง
その思い
ตัวนี้ให้ไปแล้ว
聞き届けた。
ปึ๊บ ให้ตัวนี้ด้วย ปึ๊บ ตัวนี้ ตีอีกรอบ อ๋อ แล้วเหมือนกับว่าเราสามารถให้ turn ได้ด้วยนะ ก็คือเหมือนกับ เหมือนเขาเอา2ตัวมา ให้เราลอง test สักตัวหนึ่งใช่ไหม แล้วเราก็เอามิตามะ ลงไปให้ที่ตัวใดตัวหนึ่งไปเลยนะครับ ตัวนั้นก็จะโดน save ได้ด้วย โดน save เหมือนกัน แล้วก็ทำให้ตัวนั้นอะ โหดขึ้น มีมิตามะถึง3อย่าง หรือเปล่า แต่ว่าไอ้ลุงอะมัน เขาเรียกว่าอะไรอะ คือ มันไม่ turn ไม่ต่อกันอะ ผมก็เลยแบบไม่มั่นใจว่า มันได้พร้อมกันได้ไหม แบบ3 มิตามะอะไรอย่างเงี้ย
みんなの願いは私が守る。
ปึ๊บ อย่างน้อย ปึ๊บ ได้ไหม 2อยู่ดี เหมือนกับเขาออกแบบมาไม่ให้มันซ้อน3นะครับ น่าจะลอง test ไม่ได้ ต้องรอดู มันซ้อน3ไม่ได้เพราะว่า speed มันไอ้นี่กันแล้วก็ ตัวเร่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่มี นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไว้ <laughs> ไปหาเดี๋ยวไว้วันที่มาจริงเดี๋ยวลองไปหายืมเพื่อนมาลอง test ดูครับว่า จะสามารถแจก มิตามะตัวเดียวได้ถึง2อันไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะได้แค่อันเดียวนะครับถ้า2อันมันก็จะดูโกงเกินไปเนาะ อย่างแบบตัว damage อย่างเงี้ยแจกมิตามะตายเกิดไปแจกมิตามะแบบ save ชีวิตไปอะไรเงี้ย มันก็จะดูแบบ โอ้โห ดูเหมือนโกงแต่ว่ามันเล่นตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะครับประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวไว้ รอดูตัวละครตอนเข้ามาอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงสำหรับวันนี้เนี่ย เดี๋ยวขอตัวละไว้เจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ